ข้อความเพจใช่
พี่อย่าบอกพี่ยาหอมไปไหนวะ
ค่าส่งเท่าไหร่ค่าส่ง
ค่าส่ง
ทีม
39บ้านแกสิแกจ่ายเหรอพี่
50 บาท
เก่งจัง เราภูมิใจในตัวพีท
<laughs> ใช่ไหม
ใช่อ่ะพูดใหม่
อ้าวทิ้งเขาไปแล้วเหรอ
พี่จุ๋มช่วย พี่จุ๋มช่วยเด็กใหม่ด้วย
คุณพีทเขาเก่ง
<laughs>
คุณพีทขายเก่งแล้วทีเนี้ย
เขาทิ้งผมไปแล้วเดี๋ยวนะเขาทิ้งเราไปแล้ว
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์คุณพีทก่อน
วันนี้จะเริ่มจากอะไรดีคะ
เรามีของเยอะมากนะวันนี้เราเริ่มจากเสื้อยืด
ใช่ค่ะ
หรืออยากได้อะไรดีครับ
ของมีแต่น่ารักน่ารักนะคะ
<laughs> เรามีจริงๆวันนี้เรามีเสื้อมีกระเป๋า
เอาคุณไลฟ์ในเพจใหญ่เหรอ
ไลฟ์ไม่
ส่วนตัวใช่ไหมคะดูแฟคทอรี่
Factory ไม่เหรอ
เขาไลฟ์ในของเขาในเนี่ย
เอาจะขายอะไร
เขายังไม่ได้แชร์เฉยๆอ่ะ
อุ้ย1,800แล้ว
แล้วมีตัวนี้เหลืออีกแค่
เอ้า
ไม่กี่ตัว
ใช่ค่ะ
นะครับตัวละ45บาทที่มันบี
ใช่ไหมคุณเก่ง
เดี๋ยวก่อนนะ
บมาแล้วตามันจะ
ถลน
ออกมาได้ครับ รหัสคือพอพาน
เดี๋ยวก่อน
281 นะครับ
คุณไลฟ์ผิดอัน
เดี๋ยวก่อนนะ
อะไรเดี๋ยวก่อนนะ
น้องอะไรที่ไหนอะ
พี่บุ๋มไลฟ์ปีพี่บุ๋ม
คุณไลฟ์แค่ของตัวเอง ส่วนตัว
อ่ะลงค่ะ
เชิญลงค่ะแล้วมามีความภูมิใจว่าพี่พีทดูดคน
อ้าวเหรอ
วิวได้200แล้วอยากเขาดูหน่อย
ลงใหม่คิวมาขึ้นใหม่ เข้าไลฟ์ส่วนตัวอันนี้
ไม่รู้คืออะไรไม่รู้เขาบอกว่าเขาไลฟ์ผิดเหรอ
นะเขาดูหน่อย
ไลฟ์ผิดช่อง
แป๊บหนึ่งใช่ป่ะพี่จุ๋ม
เหรอ
แก้มบุ๋มปิยดามันต้องไปแก้มบุ๋มแฟคทอรี่ไม่ใช่
วันนั้นอยู่
แปลว่าเราขายไม่ได้แล้ว
แล้วพี่บุ๋มภูมิแปลว่า
นี่ไง
ทุกคนเจอในแก้มบุ๋มแฟคทอรี่
อันนี้แก้มบุ๋มปิยดา
เจอแก้มบุ๋มแฟคทอรี่นะ
ใช่เราต้องออกไปเข้าอันนู้นเนาะ